คุณยังจำพวกเขาเหล่านี้ได้หรือไม่ ความอบอุ่นและอิ่มเอมใจกำลังจะกลับมาอีกครั้ง
จากไปนา น ไม่เคยได้พบเจอ อยากจะรู้สบายดีใช่ไหมเธอ ยังมีใครบางคนที่แอบคิดถึง และไม่เคยลืมภาพเธอ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือรายการสายลับซุปตา รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสืบเสาะเจาะความลับของเหล่าซุปตาในเมืองไทยไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ทีมของเราจะไปสืบให้รู้กันและเรื่องราวของเราในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวของพระเอกหน้าคมระดับแม่เหล็กของช่องมากสีแต่เรื่องราวของพระเอกคนนี้จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถติดตามชมได้ในช่วงหน้าแต่ตอนนี้ไปพบกับช่วงจับตายเซเลบ
หลังโชว์ภาพหวานฉ่ำของพรีเวดดิ้งสุดซึ้ง แถมด้วยประวัติเรื่องราวความรักอันแสนยาวนานเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ที่บอกได้คำเดียวว่า หวานฉ่ำสุดๆ ทำเอาบรรดาประชาชีและสื่อมวลชน ถึงกับแอบอิจฉาตาร้อนในความรักที่สุดแสนจะน่าทึ่ง และน่าประทับใจของสาวทาทากับหนุ่มหมอ ก็แหมเคยปิ๊งปังกันมาตั้งแต่วัยละอ่อน ใครจะไปคิดว่าสุดท้ายจะกลายมาเป็นคู่สามีภรรยาได้อย่างทุกวันนี้ เอาเอาไหนๆความหวานคู่นี้ก็พุ่งปรี๊ดจนทำเอาเบาหวานแทบขึ้นและ งานนี้เลยขอเอาใจขาเมาส์ด้วยคลิปฟินๆของคู่นี้ซะหน่อย อุ๊ยแหมแหมแหมสวีทกิ๊บกิ้วกันไม่เบานะจ๊ะ ฟากหนุ่มหมอก็ดู love love สาวทาทาไม่น้อย เดินตามต้อยต้อยดูความน่ารักมุงมิงใช่ย่อยเลยเชียว อายเห็นแล้วเดียนแทบอยากจะกระโดดลงจากคานเลยอะ เรียกว่ามันหยดติ่งเลยทีเดียวค่ะสำหรับสงครามกลางสมรภูมิ ไอ จี ของไผ่วันพอยต์และสาวดิวที่ล่าสุดถูกนักเลงคีย์บอร์ดโพสต์ด่าโดยที่มีใจความแบบแซ่บถึงพริกถึงขิงประมาณว่าถ้าหนุ่มไผ่ไม่มีเงินสาวดิวก็คงจะไม่เอาหรอกทำเอาทั้งคู่ต้องรีบออกมาโต้ตอบเป็นการใหญ่ อ้าวแต่จะว่าไปที่ผ่านมา ไอ จี ของทั้งคู่ก็เคยเปิดศึกกับสาวโซเชียลมาแล้วนักต่อนักแต่นั่นก็ไม่ค่อยบั่นทอนความรักความห่วงใยชั้นพี่น้องเลยแหม ปากบอกว่าพี่น้องแต่พฤตินัยที่ใครๆก็รู้คู่นี้เนี่ยแฟนกันชัดๆไม่เชื่อไปดูคลิปปาปารัสซี่ที่สปายของเราจัดมา เป็นไงล่ะขาเมาส์เขาหวานเพราะหัวใจไม่ใช่เพราะเงินนะจบป่ะ
และอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการนะคะ ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะเรื่องราวของพระเอกระดับแม่เหล็กของช่องมากสี เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเขา แล้วคุณผู้ชมพร้อมหรือยังที่จะไปเจาะเรื่องราวความรักของเขาคนนี้ เวียร์ ศุกลวัฒน์
เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ พระเอกหนุ่มมาดเข้มสไตล์ไทยๆ ที่เรารู้จักเขาตั้งแต่ละครเรื่องพลิกดินสู่ดาว ที่เล่นคู่กับสาวแพนเค้กจนกลายเป็นรักนอกจอขึ้นมา แต่หลังจากปลูกต้นรักมาได้ยาวนานถึง สาม ปี ก็เกิดการรักล่มสลาย ปิดฉากรักพระนางคู่ขวัญของช่องไปโดยปริยาย แถมจบไม่สวย จนทั้งคู่ไม่มีทางที่จะกลับมาเล่นละครคู่กัน ให้เราได้เห็นกันอีกเลยครับ แต่เมื่อถามถึงที่มาที่ไปของสาเหตุการเลิกราของทั้งคู่ เราก็ได้รู้แค่เพียงข่าวลือเท่านั้น ว่าคุณแม่ของสาวแพนเค้กนั้นเกิดอาการไม่ปลื้มหนุ่มเวียร์ขึ้นมา โดยไม่ทราบสาเหตุเลยล่ะครับ และเรื่องนี้ก็ทำให้หนุ่มเวียร์เก็บตัวเงียบห่างหายไปพักใหญ่เลย และเมื่อหนุ่มเวียร์ตั้งสติได้ก็ลุกขึ้นยืนไม่มีเค้าลางของความเสียใจให้เราได้เห็นกันเลย และหลังจากนี้หนุ่มเวียร์ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้สาวคนไหนแบบเป็นตัวเป็นตนให้เราได้เห็นกันเลยครับและเขาก็มีข่าวคู่จิ้นกับนางเอกละครที่เขาแสดงด้วยไม่ว่าจะเป็นมินพิชยาหรือสาวใบเฟิร์นพิมชนกที่เหล่าบรรดาแฟนคลับของหนุ่มเวียร์อยากจะให้พวกเขาเป็นแฟนกันนอกจอแบบจริงๆเลยล่ะครับ แต่จนแล้วจนรอดหนุ่มเวียร์ก็ยังไม่มีข่าวคราวกับสาวคนไหนแบบจริงจัง หรือแม้กระทั่งกับสาวเบลล่าที่ณเวลานี้พวกเขาก็ยังไม่ปริปากเลยสักนิดว่าเขาคบกัน
เรื่อยๆปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
เคยเจอคุณพ่อคุณแม่น้องแล้ว
เคยครับเคยเคยเคยเออไม่มีพูดอะไรมากมายครับก็ยิ้มแย้มทักทายสวัสดีเลยเป็นเรื่องปกติ
แต่เบลล่าบอกว่าคุณพ่อถามผ่านทางคุณแม่เบลล่าอีกทีว่าแบบว่า คนนี้เป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เห็นไหมพ่อ
อ๋อ ก็คงต้องถามแหละก็ต้องต้องอยากรู้แหละเพราะว่าเออเฮ้ยใครตกเป็นข่าวกับลูกอะไรเงี้ยก็ต้องอยากรู้เป็นเรื่องธรรมดา
แต่เวียก็พาน้องเบลล่าไปหาคุณแม่เวียแล้วด้วย
คราวก่อนที่แม่กลับมาจากอเมริกาแล้วคุณแม่แวะมาหาผมพอดีแล้วทานข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาเจอกันพอดี
เคยเจอคุณแม่พี่เวียตอนคุณแม่แบบมาจากต่างประเทศอะค่ะ เหมือนเขาไปทานข้าวกันแล้วแบบเราก็ไปคือมันร้านเดียวกันไงคะแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้แบบทักทายกันเฉยๆ
แม่ชอบไหม
เออเขาแม่เขาไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้เท่าไหร่เขาก็จะแบบส่วนใหญ่แล้วเขากลับมานานทีเจอลูกชายเขาก็จะแบบ นั่งนั่งอยู่แต่กับลูกอย่างเดียวก็เลยไม่ค่อยได้แบบอะไรเท่าไหร่แต่เขาก็แบบเหมือนเป็น feel ที่แบบเป็นแม่ที่แบบเลี้ยงลูกแบบสบายๆไม่ค่อยแบบมา ยุ่งเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่
ถึงแม้ว่าเวียจะยังไม่ยอมเปิดปากเต็มที่แต่ทั้งคู่ก็ได้ทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายแล้วล่ะครับ เรื่องเก่ายังไม่ทันเคลียร์ดันมีเรื่องใหม่เข้ามาอีกเพราะดันมีข่าววงในออกมาว่าเวียดันไปกิ๊กสาวนามว่าอีฟถึงขั้นพาซ้อนท้ายแว้นไปไหว้พระไกลถึงฝั่งพระโขนงเลยทีเดียว แต่เรื่องนี้หนุ่มเวียก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆมีเพียงแค่สาวอีฟที่ออกมาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็รู้จักกันอะไรเงี้ยก็กินข้าว รู้จักกันเป็นพี่น้องกันอะแต่หนูไม่รู้ว่าคนอื่นคิดไงค่ะ
จะได้ไปไหว้พระด้วยกันจริงไหมเอ่ย
ไปค่ะไปไหว้ย่านาคไปไหว้พระอะไรเงี้ยทำบุญก็แบบเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยก็ก็แลกเบอร์คุยกันเออเป็นคนบ้านนอกเหมือนกันอะไรเงี้ยเผื่อว่าไปกินข้าวอะไรเงี้ยทำบุญกันอะไรเงี้ย
แต่บางข่าวก็บอกว่าเราอ่ะคบกับเวียเลย
จริงเหรอคะไม่จริงไม่จริงเขาเป็นคนอบอุ่นดีน่ารักดีอะค่ะเออตลกดี
มี แล้วถ้าสมมติว่าพี่เวียมาจีบนี่โอเคป่ะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ยแสดงว่ามีใจให้เขา
ช ชอบเป็นคนแบบเขาเป็นคนติดดินนะน่ารักดีแล้วสเปคหนูชอบแบบผู้ชายไทยๆเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยไงเออ
หรือว่าตอนนี้พี่เวียกำลังจีบอยู่หรือเปล่า
ยังไม่จีบเราจะถามเขาดูถามเขา
ถ้าเขาตอบว่า
เออไม่ใช่
ไม่จีบแล้วหน้าหงาย แต่ถ้าเขาตอบว่าจีบเราเดินหน้าต่อ
เออ เหมือนเราออกออกตัวแรงไปอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะถ้าถ้าเกิดว่าเขาบอกไม่ก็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 ไม่อะค่ะ
แสดงว่าเราก็มีใจให้อยู่แล้วเนาะ
ก็ก็รู้สึกดีค่ะไม่ค่ะหนูหนูไม่แย่งค่ะหนูต้องให้ให้เขาเคลียร์กันหรือว่าจบกันจริงๆก่อนเออหนูจะไม่ไม่ทำแบบนั้น
และเรื่องนี้ก็เกือบทำให้เวียและเบลล่าเกือบจะเลิกกันเลยครับ เพราะสาวอีฟก็ประกาศตัวออกมาว่าตัวเธอมีใจให้เวียจริงๆ แต่ไม่คิดที่จะแย่งมาเป็นของตัวเอง รอให้ทั้งคู่เลิกกันก่อนดีกว่า จนกระทั่งเบลล่าออกมายอมรับว่าตนห่างกับหนุ่มเวียแล้วจริงๆ อีกทั้งยังแย้มๆอีกด้วยว่าตนมีหนุ่มใหม่ที่กำลังคุยคุยกันอยู่ แต่หนุ่มคนนั้นจะเป็นใครนะ ต้องรอชมละครับ
ก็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 ถูกต้องแล้วเพราะว่าจริงๆผมก็โสดเพราะว่าเรายังไม่ได้ตกลงว่าเราแบบ จะยังไงใช่ไหมฮะเราก็คุยเป็นพี่น้องไปเนี่ย ก็ถูกต้องแล้วเพราะผมก็บอกทุกคนว่าผมโสดนะครับคือเรารู้ไงเรารู้ว่า อยู่ในสถานะอะไรฉะนั้นเนี่ยเราก็ ชิลๆเพราะจริงๆแล้วช่วงนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ามีโอกาสเจอน้อยเพราะว่า ละครผมจะ on air อะไรเงี้ยแล้วน้องเองก็ถ่ายละครหลายเรื่องนานๆทีครับส่วนใหญ่มีมีมีคุยบ้างครับ
พี่เวียถ้าอย่างนั้นถ้ามีหนุ่มมาจีบอย่างนี้เราจะห่วงไหมถ้าบอกว่าเรา
ก็ได้หมดนะเพราะว่าผมว่าจริงๆแล้ว มันยังไงก็ได้อะเพราะมันเอ่อมันยังไม่ชัดเจนว่าว่าอะไรอย่างงี้ครับเราไม่อยากแบบ เราไม่อยากปิดกั้นตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เราไม่อยากสร้างความกดดันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ผ่านอะไรแบบนี้มาเยอะแล้วเนี่ยเราปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติดีกว่า ผมอะครับก็ยังมีเนี่ยก็คุยแค่คนเดียวนี่แหละครับ ก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ขนาดนั้น ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รีบแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะอืม
คุณผู้ชมคะ เราก็จะต้องคอยติดตามพวกเขากันต่อไป ว่าพวกเขานั้นจะออกมายอมรับสถานะของพวกเขาเมื่อไหร่ แต่เรื่องราวของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรื่องราวของเขาจะเป็นอะไรนั้นสามารถติดตามชมได้ในครั้งหน้าทางช่อง เจ็ด ไทยทีวี ทีวีของคนไทย ตอนนี้ไปพบกับช่วง You Spy ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถส่งภาพหรือคลิปวิดีโอกับดาราที่คุณชื่นชอบมาที่อีเมลของเราได้ที่ ทีวีพูลเซเลบสปาย แอท ทีวีพูลเมล ดอท คอม เพียงเท่านี้คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมสปายเราแล้วค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถติดตาม Instagram และแฟนเพจของเราได้ที่ TVPOOL CELEBSPY และวันนี้สปายนะคะขอลาไปพร้อมกับ You Spy สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ
แม่บอกว่าหนูจะมีปาร์ตี้ได้ก็ต่อเมื่อแม่มีเงินจ่ายเท่านั้น
แล้วลูกอยากรู้คำตอบไหมล่ะเพราะว่าความจริงมันอาจจะรุนแรงเกินไปจนมันทำร้ายลูกได้นะ
เธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือกนะและมันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องบอกเธอว่าเธอไม่สามารถทำงานที่นี่ได้อีกต่อไปแล้วอะนะ
ติดตามชมซีรีส์ The Voice of Freedom ร้องล่าฝันเฮเลนิต้าเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกากดเลขเจ็ด Thaitv